สวัสดีท่านผู้บริหาร คณาจารย์ นิสิต และนักศึกษากายภาพบำบัดจาก 9 สถาบันทุกท่านครับ ในนามของคณะกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬา มหาวิทยาลัยรังสิต ขอต้อนรับท่านเข้าสู่งานประชุมวิชาการทางกายภาพบำบัดระหว่างสถาบัน ครั้งที่ 10 ในวันนี้ครับ ปีนี้มีความพิเศษหลายอย่างนะครับ ความพิเศษประการแรกเลยคือในปี 2564 เป็นปีที่งานประชุมวิชาการทางกายภาพบำบัดระหว่างสถาบันครบรอบ 10 ปีหรือ 1 ทศวรรษนะครับ มีตัวเลขที่สำคัญอยู่ 3 ตัวคือหมายเลข 3 หมายเลข 5 และหมายเลข 1 นะครับ หมายเลข 3 หมายถึง 3 สถาบันที่ร่วมก่อตั้งในการจัดประชุมวิชาการในครั้งนี้ ได้แก่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ในปีถัดๆมาเนี่ยเราก็พบว่ามีมหาวิทยาลัยอื่นๆเข้ามาร่วมในการกิจกรรมเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ รวมแล้วอีก 5 สถาบัน และในปีนี้มีมหาวิทยาลัยน้องใหม่เข้ามาอีก 1 สถาบันคือมหาวิทยาลัยคริสเตียนที่เพิ่มขึ้นเข้ามานะครับ จึงเป็นหมายเลข 3 หมายเลข 5 และหมายเลข 1 รวมแล้วใน 10 ปีนี้เรามี 9 สถาบันในการจัดประชุมวิชาการร่วมกันครับ ความพิเศษอย่างที่ 2 นะครับ ในปีนี้มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับ ทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการจัดประชุมวิชาการเป็นแบบออนไลน์ ซึ่งหนีแปลกการประชุมวิชาการแบบเดิมๆ ถือว่าเป็นความท้าทายใหม่ๆ ในการที่จะทำให้บรรลุประสงค์ตามเป้าหมายของเราที่เราต้องการนะครับ แต่ทีมงานเชื่อมั่นว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ด้วยดีนั้นก็เกิดขึ้นจากความร่วมมือที่ดีของทุกๆฝ่ายในปีนี้เรามีนักศึกษานิสิตนักศึกษานำเสนอผลงานทางวิชาการในรูปแบบของปากเปล่าจำนวน 7 เรื่อง และมีการนำเสนอในรูปแบบของโปสเตอร์มากกว่า 70 เรื่อง ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณคณาจารย์จากทุกสถาบันนะครับที่ช่วยดูแลจุดมุ่งหมายของงานประชุมวิชาการทางกายบำบัดในครั้งนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่อาจารย์ดูแลเอาใจใส่นักศึกษาให้มีสมรรถนะและทักษะในการทำวิจัยเป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพต่อไปในอนาคตครับ สุดท้ายนี้คณะกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยรังสิตในฐานะเจ้าภาพ หวังเป็นอย่างยิ่งว่างานประชุมทางวิชาการทางกายภาพบำบัดระหว่างสถาบันในครั้งนี้ จะเปิดพื้นที่ให้คณาจารย์นิสิตและนักศึกษาได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำวิชาการต่างๆ ไปต่อยอดสร้างงานวิจัยต่างๆ เพื่อพัฒนาวิชาชีพต่อไป หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมขออภัยไว้ล่วงหน้าณโอกาสนี้ และขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ตามความคาดหวังทุกประการ ผมขอเปิดงานประชุมวิชาการระหว่างสถาบันในครั้งนี้ณบัดนี้ครับ